เพราะมีการแจ้งข้อกล่าวหา เกี่ยวกับตัวผมนะครับเป็นข้อกล่าวหาที่มาจากดีเอสไอ ผมก็ทำหน้าที่ของผมก็คือ มารับทราบข้อกล่าวหา คดี Forex 3D ผมกลายเป็นหนึ่งในผู้ฉ้อโกงไปเฉยเลย ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าผมไปเกี่ยวข้องอะไรการฉ้อโกงตรงนั้นผมไปส่วนเพราะผมไม่รู้จักเลยไอ้ Forex 3D เนี่ยผมโดนข้อนี้เพราะว่าผมเป็นแฟนของจิกกี้แค่นั้นเองแล้วก็ผมขับรถให้จิกกี้ไปจอดให้เพราะว่าเขาป่วยผมมองว่ามันมาตั้งศาลเตี้ยกันนี้ได้ไงวะมันไม่ถูกต้อง เราอยู่บนโลกใบนี้ ความยุติธรรมมันต้องใช้เงินเหรอทำไมไม่ใช้ความถูกต้องไม่ใช้ข้อเท็จจริงหลังจากที่เรียกตบทรัพย์ครั้งนั้นผมอึ้งฮะพอเงียบไปสักไม่ทันถึงเดือนดีผมก็ได้รับข้อหาฮะว่าฟอกเงินเป็นค่าทนายผมพร้อมจ่ายครับแต่ถ้าเรียกเก็บเงินแบบคอร์รัปชันอย่าว่าแต่ผมไม่มีจ่ายเลยครับต่อให้มีจ่ายผมก็ไม่ทำครับคนดีๆจะถูกยัดข้อหาได้โดยไม่มีทางสู้ผมไม่เชื่อ
อำนาจผมเนี่ยนะครับค้นโดยไม่มีหมายค้นยังได้เลยผมไม่จำเป็นจะต้องไปบุกรุกห้องใครครับผมเป็นพนักงานสอบสวนดีเอสไอ ผมเป็นผอ.ผมค้นห้องคนโดยไม่มีหมายค้นยังได้เลย
ถ้ามันต่อสู้ด้วยกระบวนการ ของในฐานะประชาชนธรรมดาคนหนึ่งด้วยกระบวนการกฎหมาย ไม่ได้เพราะว่าผู้ถือกฎหมายเป็นพวกเขา ผมก็ต้องหาทางว่ามันจะมีทางไหนล่ะที่จะต่อสู้แล้วเข้าไปต่อสู้กับเขาได้ผมก็ต้องไปค้นหาทางของผมเหมือนกันผมอยากเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนทั่วไปที่กำลังโดนรังแกแล้วไม่กล้าต่อสู้กับคนของบ้านเมืองของผู้ถือกฎหมายว่าจริงๆคุณอย่าไปยอมเขาสู้ให้มันถึงที่สุดแพ้ชนะค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง
ผมเฝ้าติดตามการต่อสู้ของคุณปราบ การต่อสู้เพื่อปกป้องจากการถูกรังแกของเจ้าหน้าที่รัฐ การต่อสู้กับความอยุติธรรม ผมเชื่อว่าคนคนนี้ลูกผู้ชายคนนี้สู้จริง และการต่อสู้ของคุณปราบไม่ควรต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองเท่านั้น ถึงเวลาแล้วที่คุณปราบจะต้องมาปกป้องประชาชนทั้งประเทศ และถือว่าเป็นความโชคดีของพรรคไทยภักดี ที่จะได้นักสู้ฝีมือดีมาร่วมกันต่อสู้ในการปราบโกงในแผ่นดินนี้ และขณะนี้พรรคไทยภักดียังเปิดกว้างนะครับ ที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีจิตใจและอุดมการณ์ตรงกับพรรคไทยภักดี มาร่วมกันในการปราบโกงครับ
ผมได้รู้จักคุณปราบมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร เมื่อทราบว่าคุณปราบไปร้องขอความเป็นธรรมต่อ กรม DSI เพื่อร้องเรียนและกล่าวโทษว่าเจ้าหน้าที่ของ DSI เรียกรับผลประโยชน์จากเขาและกลั่นแกล้งเขา ส่อว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต การกล้าที่จะออกมาชนกับอำนาจรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ DSI เพราะการสู้กับอำนาจรัฐนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และมักจะถูกกลั่นแกล้งต่อเนื่องแน่นอน หลังจากเราได้รับฟังข้อเท็จจริงและตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว เรามั่นใจว่าคุณปราบไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิด ดังนั้นจึงรับคุณปราบมาเป็นผู้สมัคร และเราจะช่วยเหลือในเรื่องของการต่อสู้คดีทุกคดี และเรื่องนี้ ผมมั่นใจว่าไม่ได้จบอยู่ที่เฉพาะ DSI เท่านั้นเรื่องนี้จะต้องไปถึงปปช.แน่นอน ขอให้เตรียมตัวตั้งมือรับแล้วกัน